สวัสดีค่ะ คุณหมอสุพนีนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดในส่วนของเครื่องมือที่ได้รับความนิยมแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ เครื่องมือตัวนั้นก็คือตัว Shock Wave Therapy ตัว Shock Wave เนี่ยจะเป็นตัวคลื่นกระแทกนะคะ เราจะกระตุ้นบริเวณที่มีการบาดเจ็บให้มีการอักเสบใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นการอักเสบที่ดี จะเป็นการเน้นกระบวนการซ่อมแซม แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดบริเวณนั้นนะคะทำให้เป็นการฟื้นฟูในระดับเซลล์ หลังจากที่มีการบาดเจ็บมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเริ่มเรื้อรังและ สองถึงสาม เดือนร่างกายเราก็จะหยุดการซ่อมแซมตัวเอง ตัว shock wave จะไปกระตุ้นให้ร่างกายมีการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เราจะแบ่งเป็นสองหัวนะคะ ก็คือเป็นรุ่นเดิมเนี่ยก็จะเรียกว่าหัว radial นะคะ หัว radial จะหัวคมเล็กๆ ตัวนี้จะพลังงานเนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่านะคะ ลงลึกได้ประมาณ สามถึงสี่ เซน แตกต่างจากตัวของตัว Focus shock wave ซึ่งจะหัวใหญ่แล้วก็จะลงลึกได้ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ยิ่งลงลึกพลังงานก็จะยิ่งโฟกัสบนจุดที่มี target tissue ที่มีการบาดเจ็บนะคะ เน้นไปยังบริเวณที่มีปัญหาโดยตรง สามารถใช้ได้ในตำแหน่งที่เป็นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อเล็กๆ อย่างเช่นตำแหน่งของ tennis elbow นะคะ wrist de Quervain หรือว่าเป็นกลุ่มของนิ้วล็อก สะโพกอักเสบ ตัวสะบ้าอักเสบนะคะ ตัวเอ็นร้อยหวายแล้วก็ตัวพังผืดอุ้งเท้า นอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถกระตุ้นในส่วนของปัญหาโรคกระดูก เช่นข้อเสื่อมนะคะ ตามนิ้วมือเสื่อมหรือว่าข้อเข่าเสื่อม กระตุ้นในระดับเซลล์ของกระดูก หรือว่ากระดูกที่มีปัญหา stress fracture หรือว่า non union ได้ด้วย รวมถึงโรคเรื่องของพังผืดในของอุ้งมือพวก office syndrome นะคะ กระตุ้นให้มีการลดอักเสบบริเวณของเส้นประสาท แล้วก็ฟื้นตัวในส่วนของเส้นประสาทได้เร็วขึ้นค่ะ สรุปแล้วเนี่ยตัว Focus shock wave ก็คือให้พลังงานที่เข้มข้นกว่า ดีกว่า ลึกกว่า โฟกัสในจุดที่เจ็บได้ดีกว่า ใช้การรักษาที่สั้นกว่า เห็นผลได้ดีกว่านะคะดังนั้นถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกสามารถมาลองใช้ตัว Focus shock wave ได้เลยค่ะ